วิวห้องนอนของเราเอง เพราะว่าเราเคยลงห้องนอนไปแล้ว มีคนทักมาขอพิกัดเยอะมากว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไง ไปดูกันเลย ตัวแรกก็คือ Topper ของ ibed อันนี้เราบังเอิญไปเจอรีวิวมา ก็เลยลองกดมาใช้ คือดีมาก เพราะว่ามันทำให้เราหลับสบายและหลับลึกขึ้นกว่าเดิมมากๆ ปกติตื่นมาจะปวดเมื่อย แต่อันนี้คือไม่เป็นเลย แล้วดูดิ หนามากตั้ง ห้า นิ้ว จริงๆแล้วเขามีสีให้เลือกตั้งหลายสีนะ ตามนี้เลย ต่อไปเป็นหมอนโรงแรมแบบมีขอบ อันนี้เราชอบมาก ใครที่คอตกหมอนบ่อยๆ แนะนำเลย เพราะว่าเวลานอนขอบๆมันจะขยายออก เพื่อรองรับน้ำหนักของช่วงหัวกับช่วงคอได้ดีมากๆ สุดท้ายนี้จะเป็นชุดผ้าปูที่นอนที่มิกซ์สีเองได้ และใครที่เป็นตัวแม่สายมู วันมงคล สีนำโชค ปีเกิดต่างๆ เขาก็มีเป็นชาร์ตสีเลย แก มันเวอร์ไหมอะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ควรค่าแก่การซื้อ เพราะมันช่วยเรื่องการนอนให้ดีขึ้น ใครที่ชอบการนอนชอบแต่งห้อง แนะนำเลย ibed เขาใส่ใจทุกการนอนจริงๆค่ะ